การนำเสนอแผนการสอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาโครงงาน สอง รหัส สองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง ขีดแปดห้าศูนย์สาม กลุ่มสมรรถนะวิชาชีพ ระดับ ปวช สาม สมรรถนะรายวิชามี ห้า ข้อ หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการและกระบวนการวางแผน จัดทำโครงงาน ดำเนินงาน แก้ไขปัญหา ประเมินผล จัดทำรายงานและนำเสนอผลงาน สอง เขียนโครงงาน สร้างและหรือพัฒนางานตามหลักการ สาม ดำเนินงานตามแผนงานโครงงานตามหลักการและกระบวนการ สี่ ประเมินผลการดำเนินงานโครงงานตามหลักการ ห้า รายงานผลการปฏิบัติงาน สมรรถนะและการแบ่งหน่วย สมรรถนะวิชาโครงงาน โครงงานสองมีทั้งหมด ห้า ข้อ การแบ่งหน่วยการเรียนรู้มีทั้งหมด สี่ หน่วยการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงจากการทำโครงงาน หนึ่ง ในการทำรายงานบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม พอถึงโครงการสอง นักศึกษาจะต้องจัดทำรายงานบทที่สี่ บทที่ห้า และเอกสารประกอบ ในหน่วยที่หนึ่งและหน่วยที่สองจะเป็นการทบทวนเนื้อหาในบทเรียน แล้วหน่วยที่สามก็จะเป็นการทบทวนการทำโครงการบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม แล้วก็มีการปรับเพิ่มเติมแก้ไข แล้วก็จะเริ่มดำเนินการในบทที่สี่ บทที่ห้า และเอกสารประกอบ ในภาคผนวก วิธีการประเมินผล หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง ไม่ได้มีการประเมินผลเนื่องจากดำเนินการอยู่ในโครงงานหนึ่ง หน่วยที่สาม งานที่มอบหมาย ยี่สิบ คะแนน สอบกลางภาค สิบห้า คะแนน หน่วยที่สี่ งานที่มอบหมาย สิบ คะแนน สอบกลางภาค ห้า สอบปลายภาค สามสิบ คะแนน การแบ่งคะแนนการวัดประเมินผล วิชาโครงงานสอง เป็นรายวิชาที่ประเมินตามสภาพจริง ด้านจิตพิสัย ยี่สิบ คะแนน ประกอบด้วย เวลาเรียน สิบ การร่วมกิจกรรม สิบ กิจกรรมของสาขามี สอง กิจกรรม หนึ่ง การเชิญวิทยากร สอง การเลือกประธาน ด้านทักษะพิสัย สามสิบ คะแนน หน่วยที่สาม ยี่สิบ คะแนน ใบงาน หน่วยที่สี่ สิบ คะแนน ใบงาน สอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน หน่วยที่สาม สิบห้า คะแนน ในการนำเสนอโครงงาน รายงานบทที่สี่ บทที่ห้า หน่วยที่สี่ ห้า คะแนน แผ่นพับใบความรู้ สอบปลายภาค สามสิบ คะแนน หน่วยที่สี่ ยี่สิบ คะแนน รูปเล่มรายงานโครงงานและ สิบ คะแนน การนำเสนอผลงานโครงงาน รวม หนึ่งร้อย คะแนน วิธีการสอน บรรยาย กิจกรรมถามตอบ กิจกรรมกลุ่ม การนำเข้าสู่บทเรียนด้วยเหตุการณ์ข่าวสารในปัจจุบัน ผู้สอนชี้แจงรายละเอียดการวัดประเมินผลในรายวิชา ใส่เนื้อหาการเขียนรายงานโครงงานวิชาชีพ ในคลาสรูมตามแบบฟอร์มที่กำหนด ผู้เรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นอกเวลาและเรียนรู้ได้ทุกที่ กิจกรรมในห้องเรียน ผู้สอนออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมกลุ่ม แบ่งออกเป็น สิบ กลุ่ม กลุ่มละ ห้า คนในการจัดทำโครงงาน และให้นักศึกษาสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง ผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกและให้คำปรึกษา ยกตัวอย่างการจัดทำใบงานที่หนึ่ง การทำรายงานบทที่สี่ ผลการศึกษา หลังจากที่นักศึกษาได้ทำแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยมาแชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกลุ่ม แล้วก็ให้นำเสนอ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ งานที่มอบหมายของวิชาโครงงานสอง มีทั้งหมด สาม ใบงาน ประกอบไปด้วย ใบงานที่หนึ่ง เรื่องรายงานบทที่สี่ ใบงานที่สอง เรื่องรายงานบทที่ห้า ใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สอง อย่างละ สิบ คะแนน อยู่ในสมรรถนะรายวิชาข้อสองกับสาม ใบงานที่สาม เรื่องเอกสารประกอบในภาคผนวก สิบ คะแนน สมรรถนะอยู่ในสมรรถนะข้อที่สี่กับห้า สื่อที่ใช้ประกอบการสอน Google Classroom Google Meet YouTube Vidyard Kahoot Canva การบูรณาการสถานประกอบการเรื่องการปรับตัวเรียนรู้งานให้เร็ว คิดให้ไว และเรียนรู้จะเติบโตได้ พร้อมกับปรับตัวในการรู้การการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานผิดพลาด ล้มแล้วต้องลุกให้ไว โดยผู้สอนสอดแทรกลงไปในใบงาน และโครงงาน โครงงาน ให้นักศึกษาจัดทำโครงงาน ในการทำบัญชีครัวเรือนโดยทำผ่านแอปพลิเคชันและรายรับรายจ่าย ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี หรือจะสร้างเกมบัญชีผ่าน WordWall ซึ่งในการจัดทำโครงการนักศึกษาก็สามารถสามารถเลือกจัดทำโครงงานตามความสามารถและความถนัด จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ